ตื่นแล้วเหรอ
ทุกคนมาดูข้าวที่บิวหุงหม้อ
แต่ว่าถ่ายเขาไม่ได้เดี๋ยวเขา จะว่า
SALMA TRAVEL.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้5:15นะคะ บิวจะมาทำกับข้าวเย็นกิน เพราะว่าลูกหลับเพิ่งเอานอนอยู่ในห้อง อยู่กับป๊าป๊านะคะ ตอนนี้บิวก็หิวข้าวมากเลยออกมาทำกับข้าวกิน รอให้ลูกตื่นแล้วก็จะพาลงไปเล่นห้องของเล่นข้างล่างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทำกับข้าวพร้อมกัน อยู่เป็นเพื่อนหน่อยเหงามาก ดูแตงกวาเรา ลูกเล็กมาก ตำ3ลูกก็อิ่มแล้ว ลูกเล็กมากเลยค่ะ ดู กินเองตำแตงกินคนเดียว ไม่รู้จะกินอะไรค่ะทุกคน เบื่ออาหาร เบื่ออาหารไม่รู้จะกินอะไร มีแต่เมนูเดิมๆ แล้วก็จะตำแตงกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ยังคิดไม่ออก นึกยังไม่ออก เดี๋ยวจะหุงข้าวไว้ ไม่แน่ก็อาจจะทำไข่เจียว กินง่ายๆ เวลาลูกหลับก็จะอยู่คนเดียวอย่างนี้แหละค่ะ ไม่มีเพื่อน บิวไม่ค่อยออกไปไหนเลยค่ะ ทุกคน อยู่คนเดียวไม่ค่อยมีเพื่อน แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมี ไม่ค่อยอยากไปหาใคร ชอบอยู่เงียบๆ อยู่คนเดียวจนชิน อยากกินตำใส่ไก่ยอ ไก่ยอก็ไม่มี ยังไม่ได้สั่ง บิวหุงข้าวใส่หม้อเล็กนะคะ เพราะว่ากินคนเดียว ถ้าหุงใส่หม้อใหญ่ กินไม่หมด ถ้ากินไม่หมดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ จะไม่กินอีกเลย บิวจะเป็นแบบนี้ จะหุงข้าวอาหรับ ทุกคนดูเม็ดข้าวอาหรับ เม็ดยาว เนี่ย ถ้วยเดียวเนี่ย เวลาหุงได้เยอะมากเลย เนี่ย ถ้วยเดียว ถ้วยเล็กๆ เวลาเราหุงข้าวอาหรับ เราหุงใส่หม้อแบบนี้ ใส่น้ำค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ข้าวนิดเดียวแต่ว่าใส่น้ำเยอะหน่อย เพราะว่ากว่ามันจะสุก กว่ามันจะอืดขึ้นมา เปิดไฟแรงเลยนะคะ เนี่ย รอให้มันเดือดแล้วก็เราก็ค่อยๆปรับตาม พอมันใกล้สุกเราก็ลดลงมา7ลดลงมา5ไข่เจียว คิดออกแล้วกินกับไข่เจียว ไข่เจียว ข้าวอาหรับนะคะ เวลาต้ม มันจะต้มนานกว่าข้าวหอมมะลิบ้านเรานิดนึง เพราะว่าเม็ดมันยาวแล้วก็แน่น สมมติว่าถ้าเราจะต้มหรือว่าหุงข้าวอาหรับปกติเขาจะใส่เกลือด้วยนะคะ ข้าวจะนัวแล้วก็เหมือนจะมีรสเกลือค่ะ เวลาถ้าเรากินกับอาหารอาหรับ แต่ถ้าเรากินกับอาหารไทย อาหารไทยเราอะค่อนข้างรสจัดจ้าน เราไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ แล้วตอนนี้เราก็รอให้ข้าวนะคะ ดูดน้ำ พอมันเห็นเม็ดข้าวใช่ไหมคะ เราก็ผ่อนแก๊สลง ผ่อนแก๊สแล้วก็เอาฝามาปิด ผ่อนแก๊ส5หรือ7ทิ้งไว้5นาทีแล้วก็สุก หุงง่ายค่ะ เม็ดข้าวก็สวย ข้าวกำลังเม็ดกำลังอืดขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะเอาฝาปิดแล้วก็ผ่อนแก๊สนะคะ ปิดฝา แล้วก็ผ่อนแก๊สลงมาสัก6เนี่ย ควันมันก็จะออก แล้วมันก็จะอืดขึ้น ทิ้งไว้สัก5นาทีนะคะ บรรยากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ประมาณ 42 องศา ไม่ไหว ดูแต่น้ำทะเล ดูแต่น้ำทะเลหมอกขึ้น ข้างล่างก็มีคนตีกลอง ตีอูฐ ตีเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ ตีกลองอาหรับ แต่ว่าถ่ายเขาไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะว่า เริ่มตำกันเลย บิวใส่พริกแห้งนะคะ พริกแห้ง5เม็ด แล้วก็กระเทียม แต่ก่อนบิวบิวทำคลิปทำตั้งแต่3 ปี ที่แล้ว ก็มีคนดูเยอะเพราะว่าบิวก็อัพคลิปเรื่อยๆ อัพทุกวันทุกวัน แต่ช่วงหลังๆมาท้องแล้วก็ไม่ว่าง ก็เลยไม่ได้ลงคลิป เราก็ทำคนเดียวเนาะ ตัดคลิปคนเดียว ถ่ายคนเดียว ตอน 2 ปีก่อนออกคลอดลูก คลอดลูกยิ่งไม่ว่างเลยเลี้ยงลูก ตำแตงต้องเปรี้ยวๆ ร้อนๆเขาก็มานั่งตีกลอง เขาอาจจะชินกับ สภาพอากาศ แต่บิวบิวไม่ไหว นี่ตำแตงของเรา ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ อยู่มอมๆแม่ๆคนเดียวก็ทำไป นี่ค่ะตำแตง ทุกคนมาดูข้าวที่บิวหุงหม้อ เนี่ย สวยใช่ไหมล่ะ ข้าวสวยมาก เม็ดข้าวสวยแล้วก็ ไม่แข็ง เดี๋ยวพี่บิวจะชงชาเขียวมัทฉะนะคะ ไม่มีช้อนเล็กใช้หางช้อนส้อม ตักลงไป ครึ่งหนึ่ง
เวลากินข้าวบิวต้องมีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำ กินข้าวแล้วมันจะติดคอ ตอนแรกว่าจะตำใส่ปลาแซลมอนกลัวกินไม่หมด มันหลายอย่าง วันนี้กินข้าวคนเดียว ปกติฟาร่าจะกินด้วย แต่ตอนนี้นางหลับ ตอนนี้นางหลับ เดี๋ยวก็ตื่นละ ใกล้6 โมงเย็นแล้ว
ฮัลโหล ตื่นแล้วเหรอคะ <laughs> ตื่นแล้วเหรอ ตื่นมาก็ action เลยเหรอคะ สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ กินข้าวไหมคะ You want กินข้าว
No.
โอ้ไม่กินเหรอคะ โอเค
No ค่ะ
โอเคโนกินข้าว นั่งกับหม่าม้าไหม ขออภัยในความผมหยองนะคะ แม่แม่ลุงลุงป้าป้า แต่ก็ไม่วายที่จะ action นะคะ มานั่งลงตรงนี้ นั่งอยู่ข้างบน ไม่กินข้าวกับหม่าม้า ตื่นมา หม่าม้าก็จะให้กินข้าวเลยเหรอ กินข้าวกับอะไรเอ่ย โอ้ กินกับซอสแม็กกี้ ชอบมาก ยามิ ยกโป้ก่อน อร่อย เซอร่อย
อร่อย
สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องฟาร่าด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย